สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลครับวันนี้อยู่กับลายเซ็นตำนานนะฮะอีกหนึ่งใบครับก็คือคนนี้ฮะนี่ฮะนักเตะคนนี้ครับ Owen Hargreaves นะฮะ ในสีเสื้อของ Bayern Munich นั่นเองนะครับนี่ฮะเป็นรุ่น Topps deco นะลายเซ็นนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ดูการ์ดหน่อย นี่นะครับปึ๊บ Owen Hargreaves นะ นี่นะ Owen Hargreaves นะครับ run นะ6/49นะสวยๆนะฮะ นี่ฮะลายเซ็นนะฮะ Owen Hargreaves นะ ให้ดู นี่นะครับสวยงามนะในสีเสื้อของ Bayern Munich นะ แล้วก็ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นนักเตะของชาวอังกฤษนะฮะ นี่นะครับนักเตะชาวอังกฤษนะคนนี้นะนี่ <coughs> สวยๆนะ Owen Hargreaves นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะซึ่งผมตอนที่ดูยังทันอยู่นะทันตอนฮาร์กรีฟมา อยู่กับแมนยูนะครับแล้วก็น่าจะเป็นนักเตะที่เจ็บแบบ บ่อยเหมือนกันเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ฮะ นี่น่าจะเจ็บแบบเป็นนักเตะที่เจ็บบ่อยแต่ฝีเท้าดีครับ Owen Hargreaves นะฮะ แต่สวยนะใบนี้ Topps deco 6/49ด้านหลังนะด้านหลังนี่ฮะสวยๆเลย ออกแบบดีไซน์สวยนะ Topps deco รุ่นนี้น่าจะเป็นปี Topps deco 2023 นะ 2023 นะ สวยๆครับ นี่นะฮะใบนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะใบตำนาน อีกหนึ่งใบนะฮะสวยๆงามๆนะฮะ โอเค นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าการค่อนข้างออกแบบดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับเผื่อท่านใดชื่นชอบเนาะนะครับก็ให้ดูเนาะสวยการ์ดความสวยงามเพราะแต่ละใบบางใบอาจจะมีตำหนิบางใบจะไม่มีนะครับก็ ดูครับก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะมีการ์ด เข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวก็จะลงเรื่อยๆรีวิวเรื่อยๆเนาะถ้ามีนะครับถ้าวันไหนไม่ลงหรืออยู่คลิปนะแต่ว่ายังไม่มีแบบของใหม่ๆเข้ามานะเดี๋ยวถ้ามีปุ๊บเดี๋ยวผมจะรีบลงนะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามไว้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้การมีราคาอะไรมากมายนะครับก็ มีคุณค่าทางใจนะเกี่ยวกับการสะสมนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไว้พบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ